สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ 5 วัน Fit พิชิตหุ่น Firm by Ultrapro และ Zemax นะครับ นี่คือวันที่ 3 ของการออกกำลังกายสำหรับคนที่ต้องการความ fit firm ให้กับรูปร่างครับ ในคลิปนี้เราจะมาฟิตกล้ามเนื้อหลังและบ่ากันครับ ซึ่งกล้ามเนื้อหลังถือเป็นกล้ามเนื้อชิ้นใหญ่ที่สำคัญไม่แพ้กับกล้ามเนื้อหน้าอกเลยนะครับ ซึ่งการออกกำลังกายในส่วนกล้ามเนื้อหลังและบ่า เราจะจัดเต็มด้วย 5 ท่าบริหารจำนวน 4 เซต เซตละ 8-12 ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เราจะมาเริ่มบริหารกันด้วยท่า deadlift นะครับ โดยประโยชน์ของการบริหารในท่านี้จะช่วยเสริมความแข็งแรง เพิ่มขนาดกล้ามเนื้อและความกระชับบริเวณด้านหลังของร่างกาย โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อก้น สะโพก ต้นขาด้านหลัง รวมไปถึงกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวครับ ซึ่งการเริ่มบริหารท่านี้ต้องเริ่มจากการยืนแยกขาเล็กน้อย เพื่อความมั่นคงในการบริหาร จากนั้นยกตัวขึ้นและเกร็งขาไว้ตลอดเวลาครับเมื่อยกตัวได้แล้วก็ให้แอนอกขึ้นและดันเอวไปข้างหน้า ท่าที่ 2 เรียกว่า lat pull down เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหลังที่ต้องอาศัยอุปกรณ์ ท่านี้จะต้องเน้นการใช้แรงดึงจากกล้ามเนื้อหลัง แทนการใช้กำลังจากแขนในการช่วยดึง เมื่อดึงลงมาแล้วให้เกร็งกล้ามเนื้อบริเวณปีกด้านข้างค้างไว้ก่อนผ่อนแรง ที่สำคัญจะต้องทำอย่างช้าๆและไม่โยกตัวไปมา ท่าที่ 3 เรียกว่า seat row เป็นอีกหนึ่งท่าบริหารกล้ามเนื้อหลังได้เป็นอย่างดี โดยเคล็ดลับการบริหารท่านี้อยู่ที่การโฟกัสทำให้รู้สึกว่าเรากำลังบีบกล้ามเนื้อสะบักและปีกเข้าหากัน ที่สำคัญอย่าใช้แขนดึง เช่นเดียวกับท่า lat pull down เพราะจะทำให้การฝึกมีประสิทธิภาพที่น้อยลง ท่าที่ 4 เรียกว่า back extension เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหลังที่ต้องใช้อุปกรณ์ โดยเริ่มจากการคว่ำหน้าและล็อกเท้าไว้กับอุปกรณ์ เมื่อเริ่มบริหารค่อยๆดันตัวขึ้นและโฟกัสไปที่การเกร็งกล้ามเนื้อหลังด้านล่าง ส่วนเคล็ดลับการบริหารให้ได้ผลดีในท่านี้ก็คือ จะต้องฝึกควบคุมจังหวะการหายใจเข้าและออกตามจังหวะให้ดี และบริหารอย่างต่อเนื่องช้าๆครับ และท่าสุดท้ายเรียกว่า Dumbbell Shrug ท่านี้เป็นการใช้อุปกรณ์ดัมเบลช่วยในการถ่วงน้ำหนักเพื่อการบริหาร ในช่วงที่ยกไหล่และศอกขึ้นให้มองตรงไปข้างหน้าและหนีบสะบักหลังไว้ตลอดเวลาในท่านี้จังหวะการหายใจจะต่างกับท่าออกกำลังกายอื่นๆนะครับ นั่นก็คือต้องหายใจเข้าพร้อมกับออกแรงยกขึ้น ในตอนหน้าจะเป็นวันที่ 4 ครับ กับภารกิจ 5 วัน Fit พิชิตหุ่น Firm by Ultrapro และ Zemax ผมจะพาทุกคนไปบริหารกล้ามเนื้อขาและน่องกันครับ
MEGA We care.